สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผีพอดแคสต์ในค่ำคืนนี้ค่ะ คุณผู้ฟัง ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นค่ำคืนที่เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมมักจะเป็นเดือนที่แรงพอสมควร ตามคำทำนายของโหราศาสตร์ต่างๆ คือเดือนนี้เดือนแรงมากค่ะ คุณผู้ฟัง มักจะเกิดอุบัติเหตุ มักจะเกิดในสิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วก็รวมไปถึงมักจะมีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลค่ะ แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยค่ะ วันนี้จะเป็นในเรื่องของลืมของไว้ที่ห้องเรียนค่ะ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนี่คือรายการผีพอดแคสต์อยู่กับดิฉันแอมแปร์ณัฐชยนันท์รายงานตัวค่ะ เป็นประจำของคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาพบกับรายการผีพอดแคสต์กันค่ะ เป็นเรื่องเล่าและก็ต้องมีคำเตือนให้กับคุณผู้ฟังว่า เรื่องผีสางนางไม้เป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อ ถ้าคนฟังไม่เชื่อไม่มีการบังคับ แต่ถ้าคนฟังฟังแล้วคล้อยตามว่าผีมีจริงก็มิอาจห้ามได้ ศาสนาพุทธมีหลักทดสอบความเชื่ออยู่สิบประการ นั่นก็คือกาลามสูตร ใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรอบคอบซะก่อน ก่อนที่จะลงความเห็นว่าสิ่งที่ต่อไปนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ ยังจำได้ดีค่ะ คุณผู้ฟังว่าตอนนั้นเป็นช่วงหลังเลิกงานค่ะ เราเลิกงานแต่ว่าเราลืมของไว้ที่ห้องเรียนค่ะ คุณผู้ฟัง วันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่ามีพี่สาวคนนึงนะคะ ที่ต้องการจะไปสอบโรงเรียนนายร้อย ต้องการไปสอบตำรวจนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆเราก็ค่อนข้างจะสนิทกันพอสมควร เราก็เราก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ เราเนี่ยเป็นคนที่สอนภาษาอังกฤษนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็สามารถที่จะทำ ซี วี ทำเรซูเม่นะคะ หรือว่าทำโปรไฟล์ หรือว่าทำประวัติส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วเราเองก็เคยทำไว้แล้ว แล้วก็มีแบบฟอร์มค่ะ ก็มีแบบฟอร์มอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ใช้ในการสอนนักเรียนในการเขียนประวัติส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษ พี่คนนี้ก็พยายามทำงานให้แล้วเสร็จสิ้น แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือในช่วงเย็นเนี่ยค่ะ ในการทำเรซูเม่ของตัวเอง หรือว่าทำ ซี วี ของตนเอง เราก็บอกว่าอืมเนี่ยเราอ่ะมีตัวอย่างในการเขียนนะ แต่ว่าอยู่ที่ห้องเรียน เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราอ่ะจะจะไปเอามาให้ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ตอนนั้นอ่ะประมาณสักสองทุ่มได้ค่ะ คุณผู้ฟัง เราก็ไปยังอาคารเรียนหนึ่งค่ะ ซึ่งอาคารเรียนเนี้ยเป็นอาคารเรียน แรกๆเลยค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรมีการทาสีใหม่บำรุงอยู่เรื่อยๆห้องสอนของเราเนี่ยอยู่ชั้นสามค่ะคุณผู้ฟังเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็กว้างที่สุดนะคะ คือตอนนั้นน่ะอารมณ์ฟีลก็คือว่าต้องการจะไปเอาตัวอย่างมาให้พี่เขาเพราะว่ามันจำเป็นต้องต้องเขียนแล้วก็มันเป็นเรื่องจำเป็นต้องต้องใช้ในการสมัครอะค่ะคุณผู้ฟัง เราเองก็เลยไม่ไม่ได้นึกถึงในเรื่องสิ่งที่เป็นความกลัวเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ไม่กลัวนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่กลัวอยู่แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่เจอก็เจออะทีนี้อาคารเรียนเนี่ยปิดไฟหมดเลยค่ะคุณผู้ฟังจะเปิดก็ตรงทางเดินนะคะแล้วเราก็ ขึ้นไปนะคะก็เปิด เปิดประตูแล้วก็ขึ้นไป พอเราขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกค่ะคุณผู้ฟัง แต่เราเดินขึ้นไปชั้นที่หนึ่งไม่มีอะไรค่ะ ชั้นที่สองขึ้นไปได้ประมาณครึ่งทางได้ยินเสียงไม้กวาดค่ะ เป็นเสียงไม้กวาดที่เวลาที่แม่บ้านเนี่ยเขาทำความสะอาดแล้วเขาจะเอาไม้กวาดเอาดอกหญ้าเนี่ยตั้งขึ้นไว้นะคะแล้วมันก็ล้มดังแป๊กอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เอะใจก็ดังพอสมควรน่ะเพราะว่าตรงนั้นมันเงียบสงัดไงคะคุณผู้ฟัง เราก็อ่ะไม่เป็นไรก็ก็เห็นแหละว่ามันเป็นไม้กวาดตก หรือว่าไม้กวาดล้มอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นไปชั้นสองชั้นสองเนี่ยไฟมันจะติดติดดับดับคุณผู้ฟังเล่าไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราใส่ไข่จริงๆไม่ได้ใส่ไข่คุณผู้ฟังมันเป็นเหตุการณ์จริงนะคะที่ไฟมันติดติดดับดับมันไฟมันตกมันเป็นเรื่องจริงค่ะคุณผู้ฟังไฟติดติดดับดับแป๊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 บอยู่บางดวงนะคะตรงทางเดินอ่ะไม่เป็นไรโฟกัสเราคือต้องไปเอาซีวีตัวอย่างมาให้ได้อะคุณผู้ฟังเราก็ขึ้นไปชั้นสามไปถึงห้องเรานะคะไปถึงห้องเราเนี่ยโอเคเราก็พยายามค้นหาว่าเอ๊ะเอกสารที่เราเนี่ยที่เรามาเอาเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะว่าโต๊ะค่อนข้างจะใหญ่พอสมเราก็หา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 ไปมาหาไปมาปุ๊บประตูห้องเรียนปิดค่ะคุณผู้ฟังตึ้ม ลมใดๆก็ไม่มีไม่มีลมไม่มีฟ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรคุณผู้ฟังแต่ว่าลมมันปิดดังตุ้ม อ่ะ ปิดก็ปิดสิเราก็ไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังทีนี้เสร็จปุ๊บคุณผู้ฟังปิดไม่พอปิดแล้วมันค่อยๆเปิดค่ะคุณผู้ฟังนึกออกไหมคะว่าประตูประมาณแบบหน้ากว้างสองเมตรห้าสิบความสูงสองเมตรเป็นเป็นประตูไม้อัดอะค่ะเป็นประตูไม้อัดที่แบบประดิษฐ์ขึ้นเองอะคุณผู้ฟัง มันก็ค่อยเปิดเอ๊ะ เป็นเสียงดังที่ชัดเจนเพราะว่าจุดนั้นเป็นเป็นจุดที่เงียบสงัดเราก็ฟังเสียงได้ชัดเจนเอาล่ะคุณผู้ฟังเราเนี่ยสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงแง้มๆตรงประตูอะที่มันจะมีแบบถ้าเราเปิดประตูไปจนสุดใช่ไหมฮะ ประตูมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันจะเห็นรูตรงตรงเล็กๆอะค่ะรูตรงที่มันแบบเป็นเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับบานกบอะมันจะมีรูให้เราได้เห็น ด้วยความว่ามันเป็นประตูประดิษฐ์จากไม้อัดด้วย เราเห็นเหมือนเราสังเกตเห็นว่ามันเป็นเหมือนเราเห็นดวงตาอยู่คู่หนึ่งอะคุณผู้ฟังขาวๆว่าชัดเจนมาก เอ้าโอ้ยพูดไปแล้วก็ขนลุกทันทีคุณผู้ฟังเราก็เอ้า เหรออ่ะโฟกัสเริ่มหลุดละโฟกัสเริ่มหลุดละคุณผู้ฟังเอาเราก็เอ้าเหรออ่ะเราก็หาต่อเพราะเราคิดว่าโอเคถ้ามันจะใช่ก็ให้มันใช่ไปแต่สิ่งที่เราต้องได้ก็คือว่าตัวอย่าง ซี วี ไปให้พี่เขาเราก็หาไปแล้วก็มองไปหาไปแล้วก็มองไป อย่างเงี้ยคุณผู้ฟังอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีได้ ทีนี้ มันเริ่มไม่ใช่ละคุณผู้ฟังทำไมมันยังเหมือนเดิมเราก็เลยเดินเข้าไปคุณผู้ฟัง ระยะห่างที่เวลาที่แอมแปร์เดินเข้าไปหาเนี่ยอยู่ประมาณราวห้าร้อยเมตรจะถึงประตูบานนั้น คุณผู้ฟังคะ อันนี้ชัดเจนยิ่งกว่า ไอ้ดวงตาที่เราเห็นอะมันสีขาวๆหนึ่งคู่อะ มันค่อนข้างจะชัดเจนในเงามืด ทีนี้ปุ๊บ ปากตามมาคุณผู้ฟังโอ้ยว่าแล้วก็ขนลุกมาก ปากตามมาคุณผู้ฟังปากแสยะยิ้มใส่ค่ะ และปากเขาอะเป็นริมฝีปากที่แบบ ซีดด้วยแล้วก็ผสมกับแบบเหมือนลิปสติกอะคุณผู้ฟังนึกออกไหมฮะค่อยๆแบบยิ้มค่อยๆยิ้ม ยิ้ม จะทำอะไรได้ยังไงคุณผู้ฟังตั้งสติแล้วถีบประตูค่ะตอนนั้นต้มเลยเอาสิถ้าเกิดว่ามึงยังอยู่ในนี้จริงอะ มึงจะออกมาไม่ได้ นึกออกไหมคะว่ามันจนมุมอะคุณผู้ฟัง ประตูมันจนมุมเป็นเป็นสามเหลี่ยมแล้วเขาว่าอยู่ตรงไอ้อยู่ตรงข้างในนั้นอะ แล้วก็ถีบประตูทิ้งไว้เงี้ย อีกมือนึงก็หาโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ฟังเพื่อที่จะโทรหาน้องชาย ก็โทรโทร น้องชายก็โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่เราไม่ได้บอกน้องชายนะคะว่า ว่าทำไมเราถึงให้ให้มาในตอนนั้น เราก็โทรศัพท์หาน้องชายน้องชายก็มาค่ะ เราก็ถีบไว้งั้นแหละแต่ว่าทีนี้ปุ๊บเราก็ตั้งตั้งอกตั้งใจใหม่ แบบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆใหม่แล้วก็สูดลมหายใจออกเอาวะถ้าเจอก็เจอเราอยากกล้าเผชิญหน้าคุณผู้ฟังโอเค เราก็แบบเอาวะเจอก็เจอเราก็แบบอยากเห็นอะว่าอะไรอยู่ในนั้นอะว่ามันเป็นจริงไหมอะ แต่ไอ้ไอ้ดวงตาคู่นั้นกับปากเสยยิ้มนั้นมันชัดเจนมากว่ามันต้องใช่อะคุณผู้ฟังมันเห็นแบบ เห็นแบบชัดเจนเกินอะ เอาละแล้วก็เปิดประตูปุ๊บ ไม่มีค่ะคุณผู้ฟัง ไม่มีอะไรเลยค่ะคุณผู้ฟังแต่ว่าปัญหาตอนนั้นคือลงไปไม่ได้เพราะว่ากลัวแล้วก็รอให้น้องค่ะน้องชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านนะฮะมันผักก็ก็บอกน้องชายว่าเนี่ยอยู่บนชั้นสามเนี่ยเออมาหาเอกสารเนี่ย เออมามาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเราก็ว่าไปน้องชายก็มาก็หาเอกสารต่อนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าเอกสารนี้หาไม่เจอ ก็หาต่อพอหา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 เสร็จปุ๊บเออโอเคได้ละชุ่มหัวใจละ เสร็จปุ๊บตอนขากลับลงไป ไอ้ชั้นสามเราเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าเรามีเพื่อนละโอเคเราเรามีคนอยู่ด้วยแล้วโอเคแล้วแหละเราเคลียร์ใจเราเรียบร้อยละเราไม่เจอละโอเคแต่ในใจเราอะก็ยังเก็บไว้ไม่อยากไม่อยากบอกน้องเพราะกลัวว่าน้องจะกลัวไงคุณผู้ฟัง เราก็เก็บตรงนี้ไว้ โอเคเดินลงมาจากชั้นสามแต๊บแต๊บแต๊บอยู่ตรงกลางทางลองเหลียวไปดูซิอ่ะไม่มีอ่าไม่มีไม่เป็นไรอ่ะโอเคมันโล่งใจแล้วแหละอ่ะเราก็เดินลงไปชั้นสองไปชั้นสองตรงที่มีไฟติดติดดับดับนะฮะคุณผู้ฟังมันสร้างอารมณ์ซะเหลือเกินตอนนั้นน่ะเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ฟังค่ะเรากับน้องเนี่ยจะตัวค่อนข้างจะห่างกันเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนนั่นแหละเดินติดติดกันไว้เพราะเรารู้ตัวน้องเองก็คงต้องรู้แล้วแหละว่าเรากลัวแล้วก็ให้น้องมาอยู่เป็นเพื่อนนะเนาะเอาละทีนี้ลงไปชั้นหนึ่งค่ะไอ้ชั้นหนึ่งจำได้ไหมคะว่าตอนต้นเนี่ยมันเป็นเสียงไม้กวาดล้มแล้วก็ลงไปด้วยความสบายใจสามไม่มีอะไรสองไม่มีอะไรหนึ่งก็คงไม่มีอะไรหรอกเราก็เพลินใจไปละแล้วก็รีบลงไปคุณผู้ฟังทีนี้ปุ๊บมันมีสายตาที่เราต้องเหลียวไปมองคือแบบเป็นเป็นเรื่องแปลกคือเวลาที่เราเห็นเห็นผีหรือใดๆเนี่ยเราจะเห็นด้วยหางตาไอ้หางตาข้างขวาเนี่ยมันก็มองไปที่ตรงซุ้มไม้กวาดนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังค่ะตรงข้างๆราวบันไดมักจะมีไม้กวาดไม้ถูของแม่บ้านอ่ะเออเป็นเป็นเป็นแบบชั้นวางเสียบเสียบไว้ให้เราก็หันไปมองดูคุณผู้ฟังอันนี้ชัดเจนยิ่งกว่าผู้หญิงผมสั้นปะบ่าลำตัวชัดเจนแต่ไม่มีขาคุณผู้ฟังดวงตาคู่นั้นยังเป็นคู่เดิมอุ้ยขนลุกคุณผู้ฟังดวงตาคนนั้นเป็นดวงตาคู่เดิมแล้วก็แสยะยิ้มเหมือนเดิมคุณผู้ฟังค่อยๆยิ้ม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 เรารู้ตัวแล้วว่ามันใช่เกรงไปทั้งตัวเรากลับไปที่ห้องสมุดเพื่อไปหาพี่สาวคนนั้นพร้อมกับน้องชายแล้วบอกว่าพี่เก็บของเถอะเก็บของเถอะพี่ก็บอกว่าเป็นอะไรแอมแปร์เออเก็บของเถอะพี่ไม่ไม่เป็นอะไรพี่เอาไปเลยนะพี่เอานี้ไปเลยหนูหนูมีหลายแผ่นมากพี่หนูมีไฟล์พี่เอาอันนี้ไปเลยนะคะแล้วก็รีบกลับออกมาจากนั้นเราก็ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้บอกน้องและไม่ได้บอกใครเลยคุณผู้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งวันนี้แหละถ้าได้ยินเนี่ยน้องชายจะเข้าใจว่าหลอกใช้ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนต้องขอโทษน้องชายด้วยแล้วก็ส่วนเรื่องของพี่สาวที่อยู่ห้องสมุดคนนั้นก็ก็มาเล่าให้ทราบภายหลังคุณผู้ฟังว่าว่าเราเจอประสบการณ์แบบนี้จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ขึ้นไปเอาของอีกแล้วหลังจากเจอเหตุการณ์นี้เรื่องนี้พี่สาวคนนี้คือใครใช่ไหมคะคุณผู้ฟังพี่สาวคนนี้ก็คือพี่สาวปริศนานั่นเองค่ะคุณผู้ฟังที่บอกแล้วว่ายิ่งเจอครั้งที่สองที่สามเนี่ยยิ่งเข้มข้นซะเหลือเกินกับพี่คนนี้นะคะและนี่ก็คือภาคต่อของพี่สาวปริศนานั่นเองค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะคุณผู้ฟังคะในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะกับรายการผีพอดแคสต์แบบนี้ติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ